มาเบิ่งโคมนี่นะครับ โคมนี่อันเท่าไหร่ครับนี่
แม่ แม่ก็เศร้าไปลูกก็หมื่นไป
แม่อันเศร้าปลายเนาะ
ครับ
แม่สองหมื่นบาท
ครับ
ลูกหมื่นเท่าไหร่
ลูกเปิดไว้สิบสามพัน
ลูกนี่หมื่นสิบสามพันหมื่นสามพัน
หมื่นสามพัน ครับ
นะครับหมื่นสามพันลูกตัวผู้เนาะ
ครับโอ้โหแม่นี่ท้องไงแล้ว
แม่นี่ท้องใหญ่แล้วนะครับ พี่น้อง
ถอยถอยถอยให้เบิ้งเออให้แม่เขากล้องนั่นเลยลูกไป ไปไปนั่น
แม่นี่ท้องได้ยักเดือนครับนี่
หัวก็จีควาดแล้วครับ
โอ้ใกล้คลอดแล้วเนาะนะครับ แม่นี่สูงร้อย
สี่สิบกว่าอยู่ครับ
สี่สิบกว่าอ่านห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้เศร้าสองครับแม่เพิ่น
สองหมื่นสองนะครับ พี่น้อง
แม่ลูกร่วมกันแล้วสามหมื่นสองห้องไว้
อ่านแม่กับลูกนี่สามหมื่นสองเนาะถ้าอยากได้แม่กับลูกนะครับ พี่น้องต่อรองได้นะครับ พี่น้องเบิ่งเอา นะครับ ลูกตัวผู้อ่ะเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
ห้าเจ็ดศูนย์แปดครับ
ห้าเจ็ดศูนย์แปดนะครับพี่น้อง
ซานาวังคือเก่าละ
ห้อยซ่าหน้าบ้างสนใจทักเข้ามา